รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรียนนอกรั้ว วันนี้พบกับแอมนะคะ และที่นี่นะคะ ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co Learning Space ห้องสมุดประชาชนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ณ ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co Learning Space แห่งนี้นะคะ มีกิจกรรมดีๆ มากมายนะคะ ที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัยให้ได้มาเรียนรู้ แต่วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง การพับดอกกุหลาบจากใบเตย การถักกระเป๋าจากเชือกร่มนะคะ และการสานตะกร้าจากเชือกมัดฟางค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะได้ชมกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ของชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ครับสำหรับเรื่องของ Co Learning Space นะครับที่ เราได้ดำเนินการครับก็สืบเนื่องมาจากเมื่อปีเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านดรกนกวรรณวิลาวัลย์นะครับท่านมีนโยบายนะครับในการปรับปรุงพัฒนาห้องสมุดประชาชนจังหวัดห้องสมุดประชาชนอำเภอนะครับ ให้มี กิจกรรมที่บริการชุมชนได้อย่างต่อเนื่องหลากหลายมิได้เป็นเพียงห้องสมุดที่เงียบเหงาโดยขาดขาดคนเข้ามาใช้บริการนะครับก็เลยมีนโยบายกศนว้าวที่เราคุ้นชินกศนว้าวมีมีหกด้านด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของหรือที่เรียกว่า หก จี เนาะพี่ต่ายนะ หก จี นะครับ G ที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของ Good Teacher นะครับเป็นเรื่องของ บุคลากรที่มีทักษะนะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ G ที่ สอง ก็เป็นในเรื่องของ Good Place Best Check In ในเรื่องของสถานที่ดีนะครับ G ที่ สาม เป็นเรื่องของ Good Activity กิจกรรมต้องมีความหลากหลายนะครับเพื่อดึงดูดนะครับให้กับผู้มาใช้บริการได้มีความสนใจ G ที่ สี่ ก็จะเป็นในเรื่องของ Good Partnership การมีภาคีเครือข่ายที่ที่ดีเข้ามาเสริมในส่วนที่เราขาด เติมเต็มในส่วนที่เรายังบกพร่องอยู่ ให้สามารถบริการได้อย่างเต็มที่ G ที่ ห้า เป็นเรื่องของ Good Innovation นะครับเรื่องของนวัตกรรมดี และ G ที่ หก เป็นเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ทุกช่วงวัย Good Learning Center นะครับ ในเรื่องของ Co Learning Space นี้ก็จะอยู่ใน G ที่ สอง ครับ Good Place Best Check In นะครับที่อาจจะมีการพัฒนา สภาพแวดล้อมทางกายภาพนะครับให้มีความโดดเด่นน่าเข้ามาใช้บริการนะครับต้องตาก่อนแล้วความต้องใจก็จะเข้ามานะครับในเรื่องการบริการก็มีการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบกศนใน ห้า ภูมิภาคสู่การเป็น Co Learning Space นะครับก็เป็นที่มาที่ไปนะครับโดยมีจังหวัดที่ได้รับการคัดเลือกเป็นต้นแบบนั้นอยู่ หก จังหวัดด้วยกันนะครับก็คือมีปราจีนบุรีนะครับมีอุบลราชธานีนะครับเป็นเมืองต้นแบบของการเรียนรู้นะครับเชียงใหม่กรุงเทพมหานคร นครศรีธรรมราชและก็ฉะเชิงเทราที่เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อน Co Learning Space นะครับ เมื่อเราได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในต้นแบบนะครับเราก็ได้มีการร่วมกัน ปรับปรุงซึ่งแหล่งที่ที่เห็นปัจจุบันนี้นะครับเดิมนั้นเป็นอาคารที่ว่าการอำเภอหลังเก่านะครับเราก็ได้รับให้เข้ามาดูแลดูช่วงต่อและก็ได้งบประมาณในการพัฒนาปรับปรุงเพื่อให้เป็น Co Learning Space ที่ คนทุกช่วงวัย สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับไม่ใช่เพียงว่าเป็นห้องสมุดมาใช้ในการอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ยังเป็นแหล่งที่เป็น Co Learning Space ที่ทุกคนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์จากแหล่งนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพบปะประชุมสัมมนา เรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจในเรื่องของการจัดกิจกรรมเสริมอาชีพต่างๆที่ ที่ไม่ได้เฉพาะเรื่องของการอ่านหนังสือก็เป็นแหล่งที่มาที่ไปซึ่งเราถือว่า ได้ดำเนินการนะครับเพื่อให้มันตอบโจทย์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนเข้ามาเรียนรู้ได้ต่อเนื่องตลอดชีวิตโดยการอาศัยกิจกรรมที่ผนวกกันของ บุคลากรของพวกเราร่วมกับภาคีเครือข่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมนะครับทุกๆกิจกรรมนั้น เราไม่ได้ดำเนินการโดยลำพังนะครับเราจะมีผู้ใหญ่ใจดีภาคีเครือข่ายที่คอยให้การสนับสนุนอย่าง อย่างดีเยี่ยมนะครับโดยเราได้รับความอนุเคราะห์ในเรื่องของงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสำนักงานกศนมาปรับปรุงอาคารของเราให้ดูมีความ ทันสมัยเชิงอนุรักษ์นิยมนะครับเราก็ไม่ได้ทิ้งพื้นฐานของของสิ่งที่ดีของปราจีนไว้นะครับยังเป็นมนต์เสน่ห์ของอาคารที่มีความเป็นคลาสสิกมีร่องรอยของอารยธรรมอยู่นะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจให้กับคนเข้ามานะครับท่านจะเห็นว่าอาคารค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเราก็ได้สถาปนิกของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมาช่วยในการออกแบบมาช่วยในการเลือกสีให้ให้มีความ คลาสสิกน่าเข้ามาเรื่องของการดำเนินการครับผมก็เป็นที่มาที่ไปนะครับมีทางภาคีเครือข่ายมาช่วยปรับปรุงอาคารมาช่วยปรับปรุงสถานที่บริเวณภายนอกให้มีความสะอาดสะอ้านน่าเข้ามาใช้บริการนะครับอย่างแรกอย่างที่ผมบอกไปคือ ต้องตาก่อนนะครับต้องตาเพื่อให้เห็นรูปลักษณ์ที่ที่น่าเข้ามานะครับแล้วกิจกรรมก็ต้องมีความหลากหลายมีความโดดเด่นเพื่อให้คนเข้ามาใช้บริการได้อย่างหลากหลายนะครับบุคลากรก็ต้องมีความเก่งในเรื่องของการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะ รองรับผู้บริการนะครับไม่ใช่รับอย่างเดียวเราต้องลุกไปหาผู้ใช้บริการด้วยเพื่อ ให้เกิดการอ่านและครอบคลุมทุกพื้นที่ นอกจากนั้นสื่อก็ต้องมีความทันสมัยมีความพร้อมในการให้บริการกับชุมชนและที่สำคัญภาคีเครือข่ายนะครับต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการบริการนั่นคือความเป็นมาเป็นไปและก็การขับเคลื่อน Co Learning Space ของสกรจังหวัดปราจีนบุรีครับพี่ท่านครับ
ในส่วนตัวนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ที่มีศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co Learning Space นะคะ กิจกรรมที่เราจัดเนี่ย เราจะเน้นกิจกรรมต่อเนื่อง ที่ผู้เรียน ทั่วๆไป เช่น นักศึกษากศน นักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันที่นี่ ซึ่งกิจกรรมที่เราจัดเนี่ย เราจะมอบให้กับบรรณารักษ์เป็นผู้วางแผนกิจกรรม ซึ่งสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราจะมีกิจกรรมที่ ที่ที่หลากหลายค่ะ หลากหลายในกรณีเช่น ในวันพุธถึงวันพฤหัส ก็จะมีกิจกรรมที่เป็นเหมือนหลักสูตรระยะสั้นค่ะ แล้วก็ในวันทุกวันพฤหัสจะมีชมรมผู้สูงอายุ มาใช้พื้นที่ที่ศูนย์เรียนรู้ของเราค่ะ นอกจากนั้นยังเป็น ที่ศูนย์รวมของผู้สูงวัยนะคะ ในการพบปะ ค่ะ แล้วก็ มีภาคีเครือข่ายอย่างเช่นโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆ ก็ส่งมอบกับผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นอนุบาลชั้นเด็กเล็กหรือระดับชั้นประถมที่โรงเรียนบริเวณใกล้ๆเนี่ยค่ะ มาใช้บริการทุกวัน สิ่งแรกที่พวกเราได้มีในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณท่านครูพี่โอค่ะ ท่านดรกนกวรรณวิลาวัลย์นะคะ ที่เป็นท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เพราะว่าท่านเป็นคนปราจีนบุรีด้วย ท่านก็มามาเลยเห็นความสำคัญว่า สิ่งที่จะก่อประโยชน์เกิดประโยชน์มากที่สุดในในในจุดตรงนี้คืออะไร ท่านเป็นผู้ให้แล้วก็ท่านเป็นผู้มีเป็นผู้ประสานงาน สำหรับภาคีเครือข่ายที่จะมาร่วมสนับสนุนแล้วก็พัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็พวกเราก็เห็นว่าท่านเนี่ยมีเป็นผู้ผลักดันแล้วก็มีแรงบันดาลใจพวกเราที่ต้องขับเคลื่อนงานต่อเพื่อให้ศูนย์ของเราได้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ นอกจากนี้ท่านยังมีภาคีเครือข่ายที่ สนับสนุนนะคะ บริษัทหนังสือที่ท่านมามาเยี่ยมชมพวกเราเห็นว่ามีมีน้อย ท่านก็ได้ให้การสนับสนุนมุมเด็ก ค่ะทรัพย์ทรัพยากรที่เป็นหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนงบประมาณจำนวนหนึ่งมาปรับปรุง ที่ห้องที่ยังไม่ได้มีเครื่องปรับอากาศอย่างเงี้ยก็จะให้ ให้ให้แอร์มาที่จะติดตั้งให้กับมุมเด็กที่เวลาเด็กเข้ามาใช้บริการแล้วจะได้รู้สึกไม่ร้อนนะคะแล้วเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆที่ผู้ปกครองได้มาฝากไว้ที่นี่ ค่ะและในส่วนตรงนี้ขออนุญาตนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยเป็นโรงเรียนอนุบาล ที่มีนักเรียนอนุบาลนะคะที่เข้ามาใช้ตอนเย็น มองเห็นว่าผู้ปกครองที่มาส่งเด็กก็นั่งรออยู่ข้างล่าง พวกเราก็เลยมองว่าและท่านก็เล็งเห็นว่า จะมีที่ให้สำหรับผู้ผู้ปกครองนะคะที่จะมาเฝ้าดูแลลูกหลานตัวเองที่นี่ เราก็จะมีมุมกาแฟให้รับบริการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะสร้างความมั่นใจกับผู้รับบริการค่ะ เราต้องมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเรามีกิจกรรมอย่างเคลื่อนไหวเราจะไม่หยุดอยู่เฉยๆเราจะไม่เป็นการให้บริการในเชิงลับเราจะมีการบริการในเชิงรุกนะคะแล้วก็จะมีการ วางแผนที่จะจัดกิจกรรมที่ดีต่อไปเพื่อให้ผู้ที่รับบริการเนี่ยได้ได้ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ เราก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ในการ ปรับปรุงพัฒนาอาคารหลังนี้ที่เป็นอาคารที่ว่าการอำเภอเมืองหลังเก่า ปรับปรุงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co Learning Space ห้องสมุดประชาชนจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ โดยมีการจัดกิจกรรมให้ตรงกับ คอนเซปต์ของ Co Learning Space มีมุมโซน ห้า มุม หก มุมค่ะ ก็มีโซน ทำงาน โซน relax โซนมุมกาแฟ โซนคอมพิวเตอร์ แล้วก็โซนกิจกรรม นะคะ แล้วก็มีโซนการค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ จากการประสานงานกับเครือข่ายนะคะ จากชมรมผู้ปกครอง ออทิผู้มีความบกพร่อง ออทิสติกนะคะ ก็เราจะให้ความรู้เดิมเลย เราประสานงานจากคุณครูนะคะ ครูผู้สอนคนพิการ โดยมีการนำกิจกรรมไปสอนที่ชมรม เสร็จแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องมาให้มาใช้บริการภายในห้องสมุดเพื่อใช้สื่อ แล้วก็การเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ทั้งอาชีพ แล้วก็สื่อความรู้ทั่วไปค่ะ อาชีพที่เราส่งเสริมตอนนี้นะคะ ก็จะมีการถัก โครเชต์ จากไหมพรมเป็นหมวก เป็นกระเป๋าใส่ โทรศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อยอดไปเป็นการขาย เริ่มจากการใช้ก่อน อยากทำ แล้วก็ไปสู่การขาย เราก็อยากจะประชาสัมพันธ์ในการเข้ามาใช้บริการของเรานะคะ ณ ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co Learning Space ห้องสมุดประชาชนจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เราก็พร้อมให้บริการในการ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลทั้งหนังสือและก็สื่อออนไลน์ แล้วก็การให้บริการชุมชนในการใช้ห้องประชุม การใช้ ส่วนต่างๆของภายในอาคารห้องสมุดของเราเป็นโซนการทำงาน การพบกลุ่ม การพบปะสังสรรค์ การใช้พื้นที่ที่ ครบถ้วน สะดวก สมบูรณ์ แล้วก็พร้อมให้บริการค่ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้มาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าอ่าเราก็ไม่คิดว่าจะจะได้สอนกลุ่มเด็ก นี้ครับผม แต่พอได้อยู่กับน้องก็คลุกคลีกับน้องก็รู้สึกว่ามีความสุขในการสอนเพราะว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารักครับผม แล้วก็อ่า น้องแบบเป็นเด็กที่แบบรู้สึกว่าอยู่ด้วยมีความสุขสอนง่ายครับผมอ่าผมไม่อยากให้แบบว่า คนอื่นมองน้องว่าน้องเป็นเด็กพิเศษหรืออะไรเงี้ยแต่คือว่าน้องเขา แค่อ่าอาจจะ ขาดความบกพร่องครับผมบกพร่องไปตรงจุดนี้อะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกว่าดีครับที่ได้มาสอนเด็กกลุ่มนี้ครับผมก็คือว่าแม่หมีเขาก็จะ บอกเราว่าคือน้องเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะน้องเป็นเด็กที่น่ารักครับผมก็ คอยสอนผมเกี่ยวกับการที่จะทำยังไงให้เด็ก มาฟังเราเด็กเข้าใจเราครับผมก็ค่อยๆแบบ เสริมสร้างมาเรื่อยๆมีการพาผมไปอบรมตามที่ต่างๆครับที่มีการอบรมเกี่ยวกับการเด็กออทิสติก พัฒนาเด็กออทิสติกครับผมเพื่อให้แบบเราได้มีความรู้ได้แบบ เข้าใจน้องครับผม
โอ้คุณครูในส่วนของสกลเนี่ยคือเราพยายาม ปรับปรุงในเรื่องของหลักสูตรเนาะแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่เนาะอย่างเรื่องของหลักสูตรน้องๆเนี่ยเออแม่หมีจะบอกคุณครูตั้มว่า เราจะสอนน้องๆยังไง skill ที่สำคัญของลูกเราเนี่ยคือการใช้ชีวิตได้ในวันที่ไม่มีแม่งั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณครูทางสกลเนี่ยต้องเรียนรู้ว่าข้อจำกัดของเด็กๆเนี่ยคืออะไรเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางคุณครูสกลเนี่ยพยายามเขาเรียกว่าเรียนรู้ไปอบรมกับพวกเราแล้วก็ช่วยเหลือเราเป็นอย่างมากเราพยายามปรับวิธีการเรียนการสอนให้เด็กๆเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ให้มากที่สุดนะคะงั้นการเรียนการสอนของเด็กพิเศษเนี่ยของเด็กออทิสติกกับสกลเนี่ยแม่หมีมองว่าไปได้แล้วเราก็จะพยายามทำให้ดีทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถได้รับทักษะในเรื่องของ นอกจากวุฒิการศึกษาที่ต้องได้แล้ว มันก็ควรจะมีเรื่องของทักษะอื่นๆอย่างการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น อย่างอาชีพอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทางครูสกลเนี่ยพยายามจัดมาให้กับทางคุณแม่ ซึ่งเราทำงานด้วยกันมาตลอดค่ะ
แฟนพี่วันเป็นทหารอยู่ในค่ายค่ายจักรพงศ์ค่ะ พอดีก็พอเกษียณแล้วพี่วันก็ออกมาอยู่บ้านพักข้างนอกซื้อบ้าน พอดีพี่วันก็ขอโครงการจากกศนเขาเปลี่ยนไปแล้วเนาะ อ่าสปลค่ะ พอดีขอจาก ตำบลดงพระราม ก็ได้ครูพึ่งอะค่ะ เขาก็ให้โครงการมา พอดีพี่ๆเขาเป็นครูแล้วอันนี้ก็ลูกบ้านของหมู่ เราก็ขอโครงการเข้ามาก็มาชวน ชวนให้มาถักกระเป๋าไหม พอดีพี่วันก็เรียนในโทรศัพท์อะค่ะ หัดถักเอาเรียนในโทรศัพท์ พอเขาเห็นสวย เขาก็สนใจกันนะคะ คนนู้นเห็นถือคนนี้เห็นถือ เขาก็มาซื้อมาเพิ่มรายได้ให้ค่ะ พอดีพอเพิ่มรายได้ปุ๊บ กศนก็เชิญมาให้สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแต่ก่อนสอนหนังสือค่ะ เป็นคุณครู แล้วก็ปลดเกษียณ แล้วนี่บ้านเผอิญบ้านอยู่กับใกล้กับน้องวันเขา น้องวันเขาก็ชวน พอตอนแรกก็ชวนจับกลุ่มกันถัก ถัก ถักอะไรนะ ถักพรมเช็ดเท้าก่อน แล้วเสร็จแล้วพอพรมเช็ดเท้าฝุ่นมันเยอะค่ะ ก็ไม่ชอบ แล้วน้องวันเขาก็ ปีกตัวไปถักกระเป๋า เสร็จแล้วเราเห็นโอ้มันสวยอะวันสอนพี่มั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยให้เขาสอน ต่อต่อมาวันบอกว่าพี่เจี๊ยบไอ้กสอะไรสกลเขามีงบให้เราเอากันไหม บอกเอาสิแล้วเราก็รวมกลุ่มกลุ่มเดิมของเรานั่นแหละ เอามาทำนะ แล้วก็ตอนแรกก็ถักไม่ค่อยเป็นกันหรอกค่ะ แล้วพอน้องวันเขาสอนก็ค่อยๆค่อยๆเป็น ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ได้และคนละกระเป๋า <laughs> แต่ก็เริ่มจะพัฒนาให้มันเป็นกระปุ่มกระป่ำ เพราะมันจะมีลาย ตอนแรกเนี่ยเราจะถักมันไม่มีลาย ต่อมาแล้วก็จะเริ่มถักให้เป็นลายให้มันสวยงามขึ้นค่ะ
ดูจาก YouTube แล้วก็ศึกษากับ เขาลาเรา จับนู่นจับนี่มาพับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประสานกันมันก็จะมาได้ แบบนี้ค่ะคร่าวๆคือ เริ่มจากใบเตย ไม่อ่อนมากแล้วไม่แก่มาก แล้วก็มาพับ มาพับจับบิด มือถ้าเราถนัดด้านขวา อ่าเอามือซ้ายพับลง มือขวาบิด มือสองข้างจะต้องประสานกัน แล้วก็มือ มือซ้ายหมุน มือขวาบิด มือซ้ายหมุน มือขวาบิดอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ที่ว่างงานหรือว่าผู้ที่อยาก มีวุฒิการศึกษา ให้สามารถเข้ามาเรียนได้ เรียนแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หรือว่าถ้ามีกิจกรรมเข้ามาร่วม แล้วมันจะ ต่อยอดให้เรา ไปสู่อนาคตของเราได้ค่ะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่หมู่หนึ่งค่ะ เรารู้จักกับอาจารย์ก็เลยขอสมัครเรียน ทำกิจกรรมบ่อย ร่วมกิจกรรมกันบ่อย ก็เลย อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม เพราะว่าเราอายุเอ่อ ความรู้เราน้อย เราก็อยากศึกษาดูงานไปเรื่อยๆ อยากจะศึกษาทำนู่นทำนี่ไปเพื่อลูกหลาน เพราะว่า อยู่บ้านก็ดูหลานอยู่แล้ว ยามว่างก็ มาทำกิจกรรมกับอาจารย์ ครูฝนเขาสอนก็เพิ่งเพิ่งมาทำวันนี้วันแรกนะคะ ค่ะ ก็พอทำได้ค่ะ แต่คิดว่าทำได้ มันไม่ยาก ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนที่แบบว่าด้อยโอกาสนะ คนที่ไม่มี ไม่มีโอกาสที่จะไปเรียนต่อ เพราะว่าไม่มีเวลา ก็ขอเชิญชวนมาเรียนที่นี่กศน.ก็ดีนะคะ ดูแลกศน.ที่นี่เรียนดูแลเด็กนักเรียนดีทุกคนค่ะ ทุกๆทุกคนเลยกศน.เพราะว่า เพราะว่าเข้าร่วมกิจกรรมบ่อยก็เลยทราบค่ะ ไปทุกที่ผอ.ที่นี่ก็น่ารักค่ะ
เริ่มเลยพิธีเนี่ยเป็นประธาน พัฒกองทุนบทบาทสตรีตำบลบ้านพระนะคะอยู่ในตำบลเป็นประธาน สตรีพัฒนาตำบลบ้านพระด้วยทีนี้เราก็ได้รับการอนุเคราะห์จากโครงการของศูนย์คนไร้ที่พึ่งให้สร้างกลุ่มตะกร้าขึ้นมาค่ะสอนเรียนขึ้นมาเราก็มีความรู้ด้านนี้โดยตรงมา จากกลุ่มของเราก็มีทีนี้มันก็ในเมื่อเรารู้ในกลุ่มแล้วเราก็อยากขยายโอกาสออกมาก็ได้ร่วมงานกับทางกศน.โดยการมาเป็นครูสอนเป็นวิทยากร สอนของกศน.อำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะขั้นต้นเป็นพื้นฐานก็เป็นตะกร้าใบง่ายๆก่อนเป็นพื้นฐานพอเขาเป็นพื้นฐานเขาก็อยากต่อเขาก็อยากอย่างพื้นฐานเป็นใบเนี้ยเขาก็อยากต่อเป็นงานยากๆแบบใบเนี้ยค่ะซึ่งมันสามารถสร้างรายได้ก็ได้ถือไปไหนใครก็อยากได้ใส่กับชุดไทยก็สวยทำรายได้ง่ายแต่อันนี้คือพื้นฐานเขาอยากต่อเราก็ไม่ต้องรอโครงการเราเราก็สามารถต่อสอนกันเองได้หน้าที่ตรงนี้โดยใช้ทุนของแต่ละคนกับครูซึ่งเต็มใจสอนนี้ค่ะมาสอนให้แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ค่ะบางครั้งดิฉันบาง คนนี้อาจจะเป็นครูแต่ครั้งหน้าคนในกลุ่มของเรามีความรู้เรื่องอื่นซึ่งเราไม่รู้เราก็ไปเป็นนักเรียนเขาได้อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันได้โดยทางธรรมชาติเลยค่ะเลยต้องขอบคุณ คุณคุณโอ๊ค กนกวรรณวิลาวันนะคะซึ่งได้ทำ เอ็ม โอ ยู หน้าที่แห่งนี้แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสมาใช้สถานที่อย่างนี้ได้เต็มภาคภูมิและทำให้รู้สึกว่าครูก็มีเกียรติเหมือนกันเพราะมีโรงเรียนแล้วค่ะ
เป็นข้าราชการครูบำนาญนะคะ เกษียณมาหลายปีแล้ว ก็ว่างๆ <laughs> ไม่มีอะไรจะทำก็เลยมามีมีอบรมก็เลยอยากได้ความรู้ค่ะ ก็เลยมาทำ
มันแบบมันภูมิใจมากๆ เพราะว่าเราไม่มีไม่มีไม่มีรากฐานตรงนี้เลย แต่เราสามารถทำได้ เราทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้ เพราะเวลาเรานั่งถักอยู่ที่ร้านเนี่ย เวลาคนเดินมาเนี่ยโอ้ยพี่ทำไมเก่งจัง ไปเรียนที่ไหนเรียนยังไง หนูอยากเรียนก็คือเราก็ยังได้ต่อยอดคนอื่นที่ที่เขาอยากสนใจได้เรียนเหมือนเหมือนอย่างกับเราอะไรเงี้ยที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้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 ให้ให้คนที่แบบว่าอยู่ว่างๆก็ได้มีเวลามาตรงนี้ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ
มันเป็นการเสริมอาชีพเลยนะคะ เพราะว่ากศนนี่ให้ให้อาชีพ แล้วเราก็มาอบรมใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยก็สามารถเอาไปเป็นอาชีพต่อได้นะคะ แต่สำหรับคนบางคนก็ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ เพราะว่าได้ได้มีกิจกรรมได้ทำนะคะจะก็จะเห็นคุณค่าของตัวเองด้วยอ๋อเรายังมีประโยชน์เนาะเราสามารถเอามาทำได้แล้วเราบางทีเราก็สามารถสอนเพื่อนได้ด้วยค่ะ
ครูติ๋วก็เป็นเป็นครูเกษียณนะคะเป็นครูประถมธรรมดา แล้วก็ พอหลังจากเกษียณมาได้สิบกว่าปีเนี่ยตอนเนี้ยว่างงานจัด <laughs> ก็ก็ศึกษาด้วยตัวเองไม่ได้มีความรู้เดิมอะไรมาเลยอ่าคือว่างงานก็หาทำอะไรเล็กๆน้อยๆสอนน้องๆใครอยากทำไปทำที่บ้านได้เรียนฟรีค่ะสอนให้ฟรีค่ะ
คือเราว่างงาน เราก็คือเหมือนกับว่าถ้ามาเรียนทางเนี้ยคือเราอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยคืออยากเป็นด้วยแล้วก็คืออยากมีรายได้เพิ่ม เพราะว่าเราเป็นแค่แม่บ้านนะคะ เราไม่มีรายได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากมาเรียนถัก ไม่มีพื้นฐานเลยแม้กระทั่งจับเข็มก็ยังจับไม่เป็นครูติ๋วก็คือมาสอนทุกอย่าง ก็ทำหมวกทำกระเป๋าทำที่ใส่โทรศัพท์ ก็ได้ได้ขายได้นะคะ ค่ะ ก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นณศูนย์เรียนรู้ Co Learning Space แห่งนี้ กิจกรรมที่เกิดขึ้นณวันนี้นะคะ นอกจากประชาชนจะได้ความสุขความสนุกกลับไปแล้วนะคะ ยังจะได้ความรู้และความบันเทิงกลับไปด้วยค่ะ และหน้าที่แห่งนี้นะคะ จะมอบความสุขความประทับใจและความสนุกให้กับทุกคนที่ใช้บริการแอมและทีมงานเรียนนอกรั้วขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ